Hi Tamago เองครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับ deck ใน format Unlimited ของเกม Shadowverse เนาะ ซึ่งตรงหน้าเรานี้เนี่ยเป็น deck Earth Rite Witch ครับเป็น deck ดินที่เรารู้จักกันเนาะซึ่ง deck ดินในวันนี้เนี่ยมันจะมีการ์ดใหม่ 2 ใบที่ผมจะเอามา showcase ให้ดูเนาะนั่นก็คือ Parcel Pascal หรืออะไรสักอย่างผมอ่านชื่อไม่ถูก แล้วก็เลวีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกของ Parcel กันก่อนเนาะ ตัวนี้เนี่ยเป็น 333 นะครับ แล้วก็ Evo เป็น 55 เนาะ แล้วก็ตัวเอฟเฟกเนี่ยบอกว่าลงมาแล้วนะครับ Fanfare กินดินไป 3 อัน มันจะให้คุณได้ heal 5ใส่ leader ตัวเองเนาะแล้วก็ให้จั่วการ์ด2ใบอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ในตอนจบ turn ของคุณนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการกิน stack หรือกินดินระเบิดดินไปอย่างน้อย 7 อันในแมตช์นี้เนี่ย มันจะ double stat ของมอนตัวอื่นบนบอร์ดของคุณครับ อย่างเช่นแบบไอ้ผมลง Contractor เนี่ยแล้วแบบมีเสกไอ้ตัว Holy King Lion มาแล้วเนี่ยแล้วคุณมี Parcel บนบอร์ดเนาะไอ้ตัว Holy King Lion เนี่ยมันก็จะเด้ง stat เป็น88 หรือถ้า Evo ก็จะเด้งเป็น 12 12 อะไรประมาณนั้นนะครับรวมถึงตัว Contractor on board อะไรพวกนั้นด้วย รวมถึงตัวอื่นๆด้วย อย่างเช่นแบบมี Rally อะไรพวกเนี้ยก็เด้ง stat ทั้งบอร์ดไปเลยประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถามว่าเอฟเฟกนี้มันจำเป็นอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่นะครับ มันเป็นของแถมมากกว่า แต่ก็ที่เอามาใช้งานใน deck ใน Unlimited เนี่ยนะ เพราะว่ามัน heal เยอะครับ heal เยอะจั่วเยอะเนาะแล้วก็กินดิน 3 ซึ่งไอ้จำนวนดินที่มันกินเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะดีเนาะมันเท่ากับ Acid Golem เลยเนาะที่แบบระเบิดดิน 3 แล้วได้ยิง 6 ใส่หน้าอีกฝั่งอะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ offensive เป็นเน้นบุก อันนี้ก็จะเป็น defensive ที่เน้น control เน้นจั่วอะไรประมาณนั้นไปนะครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีแล้วก็จะใช้งานตรงนี้กันเป็นหลักนะครับ ส่วนไอ้เรื่องการ double stat ก็อย่างที่บอกเนาะของแถมนะครับ แต่ก็ถ้ามันได้ใช้มันก็ถือว่ากดดันอีกฝั่งได้ดีอยู่ เพราะว่าไอ้บางทีมันจะได้ตัวใหญ่ on board เราด้วยประมาณนั้นนะครับ ในตอนที่เราจบ turn ไปอะไรไป แล้วเขาแบบถ้าเกิดว่าไม่เคลียร์ก็โดนตีตายได้ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ ใบนี้บ้างเลวีอันนี้เป็น 444 Evo เป็น 66 เนาะ ตัวเนี้ยบอกว่าลงมานะครับ Fanfare เนาะลงมาแล้วจะได้ยิง X damage ใส่ enemy follower 1 ตัว X เนี่ยเท่ากับ 2 เท่าของ stack ที่อยู่บนบอร์ดคุณนะครับ อย่างเช่นผมเก็บ stack เอาไว้ on board ประมาณ 5 อันเนาะเก็บดินไว้ 5 อัน มันก็จะยิง 10 ได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เอา Crimson Sorcery ขึ้นมือคุณด้วย คือใบนี้จ่าย 1 ยิง 3 ใส่อะไรก็ได้นะแล้วก็ในตอนที่ระเบิดดินหรือ กิน stack ไป 7 อันในแมตช์นี้นะครับ จะได้ฟื้นเม็ด Evo Point 1 เม็ดเนาะพอ Evo แล้วเนี่ย มันก็จะให้คุณได้กินดิน 2 นะครับ แล้วยิง 6 damage ใส่ Enemy Leader เนาะก็คือเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ารวมกับ Crimson Sorcery นะครับ แล้วก็ Effect Evo เนี่ยเนาะเท่ากับว่ามันเป็นจ่าย 5 ได้ 9 damage ประมาณนั้นครับ ซึ่งถามว่าเมื่อเทียบกับ Contractor มันเก่งกว่าไหมก็ไม่นะครับ เพราะว่า Contractor มันจ่าย 1 ได้ 5 damage <laughs> มันจ่าย1ได้5 damage แล้วก็ EVO เป็น7 damage ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ Contractor ย่อมเก่งกว่าอยู่แล้ว แต่ว่ามัน combo กับ Contractor ได้ดี รวมถึง combo กับ Acid Golem ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นการ์ด Offensive ทั้ง 3 ใบเลยนะครับ เวลาที่มันมาผสมปนเปกันเนี่ย แล้วมันมา combo ใส่กันอะไรประมาณนั้นเนี่ย มัน burn อีกฝั่งได้โคตรแรงครับ แบบแรงแบบแรงมากๆอ่ะ เออแบบเลือด ผมทำได้ตาหนึ่งมั้ง มันมีตาหนึ่งที่ผมไปเจอ Calamity Neme แล้วเขาปั๊มเลือดไปประมาณ27น่ะ เออผม burn เขาตายใน2 turn เออน่าจะเป็น replay match แรกที่ผมจะเอามา showcase นั่นแหละ อะไรประมาณนั้นนะครับ เออแล้วก็ไออื่นๆก็เหมือนเดิมเนาะเพียงแต่ว่าเราจะไม่มีตัว Starseer Telescope แล้วนะครับเสกได้แค่จากตัวอันเนี้ยเนาะจากไอตัว Astrological Sorcerer เท่านั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ Starseer มาใช้งานก็ต้องเล่นตัวนั้นประมาณนั้นนะครับ ก็น่าเสียดายเนาะทำให้ deck มันช้าลงไปเยอะเลยนะครับ แต่ถามว่ามันยังเก่งไหมก็ยังเก่งอยู่นะครับ เวลาที่เอามาเล่นก็ค่อนข้างที่จะสนุกด้วยนะครับ คือมันแบบรู้สึกมันมือมากอะเวลาเล่นดินอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วทำไมผมต้องเอามาทำใน Unlimit เนาะ เพราะว่าของใช้งานมันเยอะกว่านะครับ ไอ deck Earth Rite อะหรือ deck ดินใน rotation อะมันไม่ค่อยโอเคในตอนนี้นะครับ เพราะว่าการ support มันยังดีไม่พออะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เลยไม่อยากทรมานตัวเองนะครับ ก็เลยลงมาเล่นใน Unlimit ดีกว่า เล่นให้มัน เอาเต็มที่ไปเลยประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันว่ามันเป็นยังไงเนาะไป เอาละในตานี้นะครับ ผมก็เจอกับCalamity Nemesis เนาะCalamity Nemesis นะครับที่ เป็นตา showcase ตาแรกที่ผมแบบ burst damage ได้เยอะมากอะ <laughs> เนาะเออ Nemesis ผู้โชคร้ายนะครับ เจอผม ยิงเลือด27อะของเขาอะหายไปใน2 turn อะ <laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าทำไงเนาะมือนี้นะครับ เป็นมือที่กลางๆนะ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็คือ Adamantine Golem มันคือส่วนที่ไม่ดี แต่เราก็มีจูโน่เนาะไอโนโนะใบนี้นะครับ กินไอ Adamantine Golem ได้ แต่ว่าผมก็จะยังไม่กินใน turn นี้ นะ แล้วเขาก็ลงเชฟมานะครับ ตัวนี้ก็ปั๊ม max เลือดของเขาเป็น 21 ได้นะ ทีนี้ผมก็กด Starseer Telescope ไปนะครับ แล้วก็ลง
試してみよう。
Archive Warden ไปเนาะ stack บนบอร์ดนะครับเป็น 2 กินอันนี้ไปอีกเป็น 3 ได้จั่วการ์ดหนึ่งไปเลวี่มาแล้ว ผมก็ trade board ไปเลยนะครับแล้วก็ใน turn ต่อไปผมสามารถใช้ Acid Golem ก็ได้เนาะหรือว่าจะลง ไอจูโน่ไปเซตก็ได้เพื่อที่จะได้ damage ใน turn ต่อๆไป แต่ว่าผมเลือกที่จะ กด Magical Reserver นะครับ เพราะว่าผมต้องการการ์ดไอ้อันนั้นนะการระเบิดบอร์ดไปด้วย แล้วก็ได้กินดินไปด้วยเนาะผมอยากให้ตัว shape ตัวเมื่อกี้มันรอดนะครับก็เลยกดไปเนาะ ก็เลยแบบไม่มีดินให้ Acid Golem มันระเบิดนะครับ แต่ว่า เราก็ยังมีดินพอที่จะให้ Acid Golem ระเบิดได้ใน turn นี้นะ จากการที่ลง Ruler of Rubble Crystallize ไปเนาะ Acid Golem ก็ยิงนะครับ6 damage แล้วก็ Contractor quest เสร็จพอดีเนาะดินมันครบ 7 อันแล้ว ที่เราเปิดไปนะครับ Acid Golem Evo เคลียร์บอร์ดแล้วก็ Contractor ตีอีก5 damage นะครับ ทีนี้บนมือผมใน turn ต่อไปเนี่ยก็มีอีก9 damage จากเลวี่เนาะ แล้วเขาก็มี heal สวนขึ้นมานะครับ ด้วย Archangel of Evocation ใบนั้นเนาะแต่ก็คือผมไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะครับ เพราะว่าบนมือไม่มี spell <laughs> เนาะ แล้วก็เนี่ยครับ top deck เป็น Contractor เพราะงั้นทำง่ายผมก็เลวี่ไปนะครับ เลวี่ลงไปยิง จากนั้นก็ Evo เนาะเออ จากนั้นก็ Evo นะครับ แล้วก็ยิงไป 6 แล้ว Contractor 2ตัวมันก็ 10 damage ใช่ปะเนี่ย แล้วก็อีก3 damage นะครับ คือ max เลือดเขา27ใช่ปะแล้วรวมกับ Crimson Sorcery นี่อีกเนี่ย ผมทำได้ 30 damage เลยนะ ใน 2 turn โอเค ในตอนนี้นะครับ เจอเป็นเอลฟ์เนาะ ก็จะเป็นโฮซุมิเอลฟ์นะครับ แล้วก็เป็น build ที่ไม่ใช่อันที่เล่นโอเบรอนเนาะ เป็น build โฮซุมิเอลทั่วไปนะครับ ที่ยังเป็นบอร์ดไลมาก้าวินแฟรี่ออมนิสอะไรพวกนั้นอยู่ นะครับ ซึ่งเรารับมือยังไงก็มีวิธีรับมือหลายวิธีนะครับ ด้วยการที่ Dark Mage ลงไปแปะกันแตก หรือว่า Astrological ก็ได้แบบปั่น ปั่นดินให้ครบ 7 อะไรประมาณนั้น แล้วก็ลงแปะ damage ไปเอ้ยแปะกัน damage ไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ก็ บนมือเรามี Dark Mage ก็ถือว่าสบายใจได้เนาะผมก็จั่ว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 ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องคิดมากเนาะ เออแล้วพอถึงเวลาเนี่ยแบบ curve 3 curve 4ก็ค่อยแปะ Dark Mage ก็ได้ประมาณนั้น ทีนี้ Wind Fairy เขาก็ยกนะครับ แสดงว่า combo piece เขามี 2 อันแล้วคือ Wisp 2ตัวเนาะ Fairy Wisp 2ตัว แต่ขอดูก่อนเขามีไอ้นั่นยัง เขามี Fairy ยังไม่มีเนาะ แสดงว่าต้องหา ตัวชิ้นส่วน combo เพิ่มนะครับ แต่เหมือนเมื่อกี้จะ เก็บ โฮซูมิมาแล้วหรือเปล่า ยังเนาะ ก็เนี่ยครับเพิ่งเก็บโฮซูมิมา แล้วมือผมก็ ยังถือว่าโอเคนะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ ผมไม่ฟิวชั่นจูโน่ด้วย เพราะว่ามันจะกินกันแตกของเราไปนะครับ ก็ปล่อยมันไว้งี้แหละนะครับ ให้มัน เผา ดินตัวเราเองไปเรื่อยๆประมาณนั้นเนาะแล้วก็ผมยกกันแตกตัวเองกลับมาใช้งานต่อด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกับว่า reorder ตัวดินบนบอร์ดใหม่อะเนาะ ก็ได้โอกาสเพิ่มดินด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตีตีแล้วก็จบ turn เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็กัน damage เขาไปได้อีก4 turn อะคือยังไงก็ไม่น่าตาย ยังไงก็ไม่มีทางตายเนาะจากโฮซุมินะครับ เขาก็กำมาแล้วแสดงว่า combo piece น่าจะครบแล้ว ก็มีกาโรเอลเนาะ แล้วก็เมนะครับ เมยิงโดนตัวนั้น
記憶の叫びが一夜のお題。
แล้วโฮซุมิก็ลงมา โฮซุมิอีโวก็จะ
森の一斉を風靡する。
transform 2 ตัวนี้เนาะเป็น fairy นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตี 2ทีแล้วก็ตีตีอีก2 ที
恐れは料理の共に行きましょう。共に行きましょう。
แต่คือ damage
共に行きましょう。
ที่มันควรจะเป็น 20อะ
共に行きましょう。
มันดันเข้าแค่ 4 4 4 4 4 อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมเลยไม่ตายเนาะ ทีนี้ ผมเคลียร์ได้นะครับ ว่าแต่ผมโดนเผาอะไรไปว่าเมื่อกี้ ผมโดน เผา Dark Mage ไปใช่ปะไม่ใช่เผา Acid Golem นี่หว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่ตัวสำคัญ เพราะว่าเราใช้ไม่กี่ตัวอยู่แล้ว Acid Golem ตัวนี้ก็ลงไปแล้วยิงหน้าเขา6 damage แล้วก็ขั้นแรกนะครับ เอา Wind Fairy ออก
なんで大きくなって。
เพราะว่ามันยิงถึงแค่ตัวเดียว แล้วก็ trade ลามาก้าออก จากนั้น Rally Astral Shaman เนาะ เอาไอ้ตัวนี้ออกไปนะครับ เอาซินเทียออกไป จากนั้น
短めのゆえ。
ตัว Superior Contractor นะครับ trade เอาโฮซุมิออก เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงที่จะเอาโฮซุมิกลับไปเล่นต่อได้เนาะแบบว่าลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ transform board เราอะไรแบบนั้นนะครับ ก็เลยอยากที่จะเอามันออกไปก่อน ให้เขา trade ไอ้ตัวเนี้ยทิ้ง เขาก็ออมนิสอีกตัวนะครับ แล้วทีนี้ยังไงเข้าไหม ก็ต้องกด evo เนาะแล้วก็ค่อย4 damage เข้าหน้าเขานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีกับเรา เพราะว่ายังไงซะ turn หน้าเราก็ยังฟื้นได้อยู่ดีเนาะด้วยการที่ว่าลง Rally Astral Shaman นะครับ จากนั้นก็ ลง Parcel เนาะเพื่อจะ heal อีก 5 นะครับเบ็ดเสร็จใน turn นี้ก็คือ heal ไป 8 เนาะแถมเราได้กัน damage จาก Astrological Sorcerer ด้วยนะครับ ผมก็ Evo Parcel แล้วก็ไอทำการ trade Omnis นะครับ เพราะว่าเห็นว่าแบบผมไม่อยากให้ไรลี่มันโดน damage เนาะเพราะว่าตูดมันจะเล็กลง รวมถึงไอ้ตัวนี้ด้วยที่ trade ไม่ตายนะครับพาเซลเลยเป็นตัวเลือกที่ที่สุดในการ trade เนาะ แล้วเขาก็กดยอมนะครับ เพราะว่าเขา ของหมดแล้วเนาะ deal กับบอร์ดนี้ไม่ได้แล้วนะครับแมตช์นี้ก็ประมาณนี้ โอเค ในตอนนี้ก็คือเจอกับ Necro นะครับ ก็จะเป็นBurial Rite Necro เนาะ
恋つなぐため
ไม่ใช่ Atomy Necro เหมือนตอนคลิปก่อนๆนี้นะครับ
僕は
Burial Rite Necro ก็ยังน่ากลัวอยู่เนาะถึงแม้จะโดน nerf หมาไอตัว cost 1เป็น cost 2อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ deck มันก็ยังเล่นได้ไม่ได้กระทบอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ถ้าปิดอะไรยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมเลยเนาะ ก็ถือว่าเป็น deck ที่ขออีกฝั่งอะนะ ถือว่าเป็น deck ที่ คนก็นิยมเอามาใช้ไต่ rank นะครับ
星の巡りに
ไอ้ turn นี้เนี่ย เล่น Astro ไปเนาะเพื่อที่จะ ให้ตัว Ultramarine Witch เนี่ยโดนกินเข้าไปใน stack นะครับ แล้วก็ได้จั่วเนาะ
魔女の気まぐれ。
เขาก็เคลิดเวนเพื่อยิงบอร์ดเรานะครับ แล้วก็ Spectral Storm ว่าแต่เขาถมไปกี่ครั้งแล้ว ถมไป3ครั้งเนาะ ใน turn หน้าถ้าเขาถมอีก2ครั้งก็ จะมีLich โผล่มานะครับ ผมก็ Astrological ไปตัวที่2แล้วนะ ตัวที่2แล้ว แล้วก็ Starseer Telescope นะครับ แล้วก็ ผมเล่น Dark Mage ไป เพราะว่าในตอนเนี้ยเท่าที่ผมเห็นนะมือมันยังไม่ค่อยดีพอเท่าไหร่นะครับ ตัว Orichalcum Golem มันขึ้นมาเยอะไป ผมอยากได้แค่ตัวเดียว แต่ก็คือยังไงซะเราก็ มี จูโน่คอยกินมันได้อะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าดูเหมือนว่าราคันดูล่าเขาหมดนะครับทำให้ตัว Astrological ตัวนี้เรารอด เราก็จากตัว ราคันดูล่าได้ ผมเลยกด Acid Golem ไปเลยครับ แล้วก็ตีหน้า แล้วก็ใช้ Kaleidoscope Go ในการยก ตัว Astrological กลับมาเล่นต่อเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวสำคัญในตอนที่เราจะกัน OTK ของเขาในตอน curve 6 เนาะ ที่หลังเกมมูวี่โดดมาแล้วจะมี ตัว Deathscythe Hound หรือNecro Impulse ก็ได้ แล้วก็ไอ อะไรนะ ตัว Deadly Tyrant โดดมาตีหน้าเราอะไรประมาณนั้นนะครับ การมี Astrological เนี่ยมันลด damage ได้แบบดีมากอะมันช่วยให้เรารอดอะเนาะ แล้วทีนี้ยังไง จั่วได้ Adamantine แล้วก็กิน Adamantine ไปนะครับ มันเสกดินมาก็กินดินที่มันอันนี้ไปเนาะเป็น stack 2แล้วก็ใช้ Rally Astral Shaman ในการเคลียร์บอร์ดไปก่อนนะครับ แล้วก็ Rally Astral Shaman อีกตัวหนึ่ง ในการเคลียร์บอร์ดอีกตัวหนึ่งไปนะครับ แล้วจังหวะนี้เนี่ย ตอนนั้นน่ะ ผมหยุดคิดนะผมหยุดคิดว่า เอ๊ะ ผมเห็นหลุมเขา19 deck เขา19จำนวนมันเท่ากันเลย ถ้าผมไป trade เฟยหลันเนี่ย ตัวหลุมมันจะกลายเป็น10 20เนาะ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะไป trigger ให้ตัวเกรมูรี่มันโดดมาได้ ซึ่งการที่เกรมูรี่โดดมา turn 5เนี่ยมันเสี่ยงมากนะครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแบบสมมุติว่าเขาถือ Deathscythe Hound ไว้ 2 ตัวNecro Impulse 1ตัว Deadly Tyrant อีก 1 ตัว อะไรแบบนั้นเนาะแต่ตอน curve 5นะครับเขาสามารถที่จะลง Deathscythe Hound ได้เนาะแล้วก็รี mana กลับมานะครับจากเอฟเฟกของเกรมูรี่เนาะแล้วพอ Deathscythe Hound มันลงมาแล้วกวาดบอร์ดอะไรพวกนี้ไปสะอาดแล้วอะประมาณนั้นเขาก็ต่อด้วย Necro Impulse ได้ แล้วทีนี้ใน turn ต่อไปในตอน curve 6เนาะเขาจะสามารถที่จะลง Deathscythe Hound อีกตัวหนึ่งได้อะไรประมาณนั้นนะครับพออีกตัวหนึ่งลงมากวาดบอร์ดอีกรอบหนึ่งแล้วก็Deadly Tyrant slam ลงมาแล้วตีหน้าเราเนี่ยเราก็จะไม่รอดเนาะผมเลยแบบเลือกที่จะหยุดการเคลียร์บอร์ดไว้ตรงนี้นะครับเราก็แบบตีหน้าไปแทนเนาะ เพราะว่า มันไม่คุ้มกับการที่จะให้เกมมูรี่มันโดดมาตอน turn 5จริงๆนะครับ มันน่ากลัวมาก แล้วก็เนี่ยครับ ผมก็คิดถูกเนาะ เพราะว่า Deathscythe Hound มันอยู่บนมือเขาจริงๆเขาก็
癒されるかな。
อดรี mana นะครับ แล้วก็เป็นการจ่ายหลุมให้เขาเล็กลงด้วย แต่ก็คือยังไงซะ ถึงแม้มันจะเล็กลง แต่ก็จำนวนหลุมมันยังเยอะกว่า deck อยู่ดี ทำให้ยังไงซะเกมมูรี่ก็โดดมาใน turn หน้าแน่ๆ ประมาณนั้นนะครับ ใน turn นี้ผมก็เลย ใช้จูโน่กินตัว Archive Warden ไปเนาะแล้วก็ ลง Astrological Sorcerer นะครับเพื่อ ไออันนี้ เอากัน damage จากนั้นใช้ Parcel ด้วย เพื่อจะกินดินนะครับ แล้ว heal 5เป็น heal เต็มเนาะ จากนั้นก็ ลง Holy King เอ้ยใช่ลงContractor นะครับ มาประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยครับพอจบ turn ปั๊บก็จะมีกันแตกจาก Astro เนาะแปะหน้าเราไว้นะครับ เวลาอีกฝั่งตีมาก็โดนลดพลังโจมตี แล้วก็มีบอร์ดที่ใหญ่นะครับ ที่เขาไม่เคลียร์ก็ไม่ได้เนาะด้วยการที่ว่ามี Holy King Lion stat 12 12 อยู่ประมาณนั้นนะครับทั้งบอร์ดเนี่ยคือต้องเคลียร์ ถ้าเกิดว่าเหลือ Contractor อีกก็จะแบบ ยกไปเล่นได้อีกประมาณนั้นเนาะยกกลับไปเล่นได้อีกประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยเป็นบอร์ดที่ต้องเคลียร์ให้สะอาดเลยนะครับต้องเคลียร์ให้สะอาดเลย เขาก็เนี่ยนะ
だから生きるの
เหมือนกับว่า โอเคได้ไซฮาวมา ยิง2ใส่หน้าเรา แล้วก็ยิงอีก2ในร่างอีโวของมันนะครับ แล้วก็ trade ตัวนั้นเนาะ จากนั้น Deadly Tyrant ครับ ก็ลงมา อีโว
流水の前者。
อีโวแล้วก็ตีหน้าเขาประมาณนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่ามี effect leader ของอันนั้นนะเนาะ effect leader ของไอตัว Astrological นะครับ ก็เลยแบบ stat เนี่ยพลังโจมตีเหลือ 13 แทนที่จะเป็น 15 ประมาณนั้นผมเลยไม่ตายเนาะอันที่จริงนะถ้าเกิดว่าไม่มี Parcel กับ Astrological เนี่ยผมน่าจะเละเลยมั้งเพราะว่าแบบ มันตอนนั้นเลือดมันไม่เต็มเนาะตอนนั้นเลือดมันไม่เต็มประมาณนั้นนะครับ คือ damage เขาพอ ในการปิดเกม
示してみせよう。
ในตอนนี้ผมก็เลยได้โอกาสสวนคืนนะครับ แล้วก็ Evo Levy ลง Levy แล้วก็ Evo Levy กินดิน 2 ยิงหน้าเขา 6 แล้วก็ Contractor ครับ ไม่พอเนี่ย มัน damage ล้นอีกนะ มีอีก3 damage นะคือ ต่อให้เลือด8ก็คือไม่รอด นะครับต่อให้เลือด8ก็คือไม่รอดเนาะแมตช์นี้ก็เลยจบลงประมาณนี้ครับสำหรับ Burial Rite Necro เนาะโอเคแล้วทั้งหมดนั่นก็คือ gameplay ของ deck นี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันเหมาะกับการไต่ rank ไหมก็ผมว่าไม่เหมาะนะในตอนนี้นะครับสำหรับใน format Unlimit เนาะเพราะว่า deck ดินเนี่ยมันเสียส่วนสำคัญที่สุดของมันไปนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี่ยเนาะ Starseer Telescope ที่สามารถใส่ deck ได้นะครับมันเสียไปเนาะทำให้เราต้องมาลำบากเสกจากไอ้ตัว Astrological ประมาณนั้นนะครับทำให้ deck มันแบบช้าลงกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยนะครับรวมถึง Orichalcum เนี่ยโดน nerf ตอนนั้นอีกเนาะจาก Accelerate 1เหลือ2เนี่ยอะไรประมาณนั้นครับก็เลยแบบไม่แนะนำให้เอาไปไต่ rank แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบ deck ดินแล้วแบบอยากเอามาเล่นขำๆให้มันแบบรู้สึกมันมือเนี่ยผมว่ามันโอเคอยู่เพราะว่าที่ผมเล่นเนี่ยมันก็รู้สึกมันมือจริงๆนะครับประมาณนั้นเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ก๊อปไปเล่นได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าเนาะรอดูแล้วกันว่ามันจะเป็น deck อะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ